ได้แค่แอบรักเธอ กลัวเธอไม่สนใจถ้าฉันพูดออกไป
ซิปทั้งสองและท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้ฮะมะตูมมีข่าวมาเมาฮะ
อืม
บอกเลยว่าเช้านี้นะฮะคงไม่พ้นกับข่าวนี้บอกเลยว่า Twitter เนี่ยแทบแตก Facebook นี่โอ้โหคนกระหน่ำสืบกันสุดๆข่าวมีอยู่ว่าดาราอักษรย่อสอเสือแกล้งแอ๊บแต๋วบังหน้าเบื้องหลังแอบซุกเมียชะนีฮะ
อืม ว้า
ซึ่งเพจอีจังเนี่ยแอบระแคะระคายมาว่าดาราชายนายหนึ่งที่เพิ่งยืดอกเปิดตัวว่าเป็นเก้งเนี่ยตอนแรกๆอีจังก็ชื่นชมนะที่ไหนได้นางแกล้งทำเป็นชายรักชายสุดท้ายเอาไว้หลอกให้สาวๆตายใจแล้วจับสังเวยค่ะคุณ
ว้า
หลอกเป็นตุ๊ดและกินชะนี
ย อุบาทมากทำไมมันต้องทำขนาดนี้อะสมัยเนี้ยฮะ
ตายแล้ว เรามาต้องช่วยกันนึกฮะท่านผู้ฟังเรามาช่วยกันนึกดีกว่าว่าดาราอักษรย่อสอเสือเนี่ยมีใครกันบ้าง
ค่ะ ได้เรามาช่วยกันไล่เรียงไปทีละคน
หรือจะเป็นคนนี้ว้าย
ใคร
เซียสุกลทรัพย์
ฮะ เสียเสียอะไรเพี้ยนหรือเปล่ามีด้วยเหรอไม่มี
ไม่มีหรอใครอะ
ฉันว่าคนนี้เข้าข่ายเซนซูซูม
เซนซูซู
เซนซูซูมได้
มาจากมองโก
ได้ <laughs> เซนซูซูมได้
เซนซูซูหรือจะเป็นคนนี้
ใคร
เซมสิ
ได้คนนี้ก็ได้คุ้นๆ
เออคนนี้ เซมสิ
เคยมีข่าวอะไรออกกระแคะระคายออกมาสักหน่อย
โอ๊ยอยากรู้ว่าว่าไซอ่ะไซอ่ะ
ไซไหนวะ
ไซ
ไซอะไร
ใครอะอยากรู้ว่าเป็นใคร
เอาสอดเสือออกไปเลย
อ๋อซอซีซอโซ่สอเสือซะสอ
<laughs> ไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่รู้เรื่องหรออะอยากรู้อะท่านผู้ฟังอยากรู้ว่าเป็นใครไหมฮะเรากำลังสืบกันอยู่นะคะว่าตอนนี้ดาราอักษรย่อสอเสือที่แอ๊บเป็นเก้งเพื่อกินชะนีเนี่ยนางเป็นไซใครอุ้ยตายแล้วติดสอเสือแล้วเห็นไหม
ใช่ อืม ลิ้นพันกันเอานึกสิช่วยกันนึกสิ
นึกสิ นึกสิ
นึก
นึกนึกเอ๊ะ
อืม
สอเสือสสเต อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวนะฮะซิส ได้โปรดอย่ามองน้องแบบนี้ น้องแพ้หอย อันนี้ซิสก็ทราบดีนี่คะ
อ่ะงั้นก็ช่วยกันคิด
อาคิด
ดาราอักษรย่อสอเสือสอเสือ
สอเสือ
สอเสือมีใครบ้างอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
สอ ทำไมฮะ
ในไลฟ์เฟซบุ๊กอะโดนถล่มแล้วว่า
เฮ้ยใครมาถล่มเราอ่ะอักษรย่อสอเสือใครหวานนึกไม่ออกพี่มาตูมพี่กอจิใบหน่อยสิ
เนี่ย อืมใช่ดีเจเก่าคลื่นดึกหรือเปล่านะ
สอนี่ใช่ที่กำลังมีละครวายออกมาเล่นคู่กับนักมายากลเปล่า
เฮ้ยจริงดิเราชอบเขามากเลยอะถ้าใช่สอเดียวกันนี่เลิกชอบเลยนะเลวอะ
นี่เขาคุยกันเองเลยเหรอเขาไม่คุยกับเราโอ้หน้าตัวเมียของแท้ว้ายด่าแรงมากด่าน้องคนนั้นแรงมาก
อ้าว อ้าว ไม่เขาด่าแก
อ้าวด่ากูเหรอเออ
อืม แกล้งหลอกว่าเป็นตุ๊ดเพื่อเอาผู้หญิงคิดได้ไงอะทุเรศ
แรงมากเลยอ่ะ
แล้วมันใช่เหรอ
ตอนนี้นะฮะตอนนี้ในโซเชียลแล้วก็ในไลฟ์สดของเราโดนถล่มหนักมากทุกคนอยากรู้อ่ะ
ใช่ค่ะ อืม สงสัยไงส่งเข้ามาใครมีเบาะแสอะไรส่งเข้ามาอีกค่ะดาราสอเสือ
ใครวะ สอเสือ
โหพี่ ดูดิ ในทวิตเตอร์ติดเทรนด์อันดับหนึ่งแล้วอะ แล้วเนี่ย ไอ จี อะมีคนมาคอมเมนต์ตั้ง สามพัน กว่าคอมเมนต์ บอกว่าเป็นพี่ทั้งนั้นเลยอะทำไงดีอะ
นิ่งๆไว้ก่อนแหละเดี๋ยวข่าวมันก็เงียบเองอะ ดาราชื่อย่อสอนสอเสือมีเป็นสิบสิบ สุกิจเนี้ยสรพงษ์ สมรัก แบ่งๆกันรับไปเถอะ
แต่ดาราชื่อย่อสอเสือที่เป็นเกย์เนี่ยมีแค่พี่คนเดียวนะ
ช่างมันเถอะ ยังไงมันก็ยังไม่มีหลักฐานอะ กล่าวหากันลอยๆแบบนี้ คนก็ไม่เชื่อหรอก ไปได้แล้วมีงานต่อเดี๋ยวสาย จริงใจไปแล้วสาย ไม่มีอะไรหรอกสอเสือเมื่อกี้อะไรสมรักสมอะไรตั้งเยอะแยะ
เออดาราอักษรสอเสือที่แกล้งเป็นตุ๊ดแต่จริงๆมีเมียแล้วใช่สัตยาไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนค่ะไม่ใช่ค่ะ
เอ๊ะพักหลังๆเห็นสัตยาสนิทกับจริงใจนี่ตกตกลงว่าสองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นอะไร
อุ้ยไม่ใช่ค่ะคือจริงใจเขาเป็น เอ อาร์ ดูแลหนูอะค่ะก็เลยอยู่ด้วยกัน บ่อยๆค่ะ
สนิทกันระดับไหนคะ
สนิทกันแบบเอ่อแบบพี่สาวน้องสาวไงคะก็นี่พี่สาว
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ตกลงคบกันหรือเปล่าคะ
ไม่ได้คบค่ะ
ไม่ใช่หรอกครับผมแต่ว่า
แล้วความสัมพันธ์จะคืบหน้าหรือเปล่า
ไม่มีค่ะเป็นตุ๊ดค่ะเป็นตุ๊ด
แบบพี่น้องคิดไม่ซื่อหรือเปล่าครับผม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเป็นตุ๊ดค่ะเป็นตุ๊ดค่ะ
แอปเฉยๆหรือเปล่า
ครับไม่ได้
ฮัลโหลจริงใจเหรออยู่ไหนกันแล้วอ่ะ บอกสัตยานะ ว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรมาก งานวันนี้พี่ cancel ไปหมดแล้วแล้วตอนนี้พี่กำลังจะรีบไป โอเคนะ
ก็เขาเป็น เอ อาร์ ดูแลไงคะก็เลยไปด้วยกันบ่อย
ความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมคะ
ดาราสอถ้าไม่ใช่สัตยาแล้วใครครับผม
โอ้ยไม่ค่ะ
งาน cancel หมดแล้วพี่เกมบอกให้เราไปลบก่อน
ผมไม่ไม่ทราบเลยค่ะคือคือไม่ใช่หนู
ขอโทษนะคะเดี๋ยวต้องขอตัวก่อนนะคะตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ
คำถามนิดนึงได้ไหมคะ
คำถามเดียวเมื่อกี้เลยครับผม
พี่คะพี่ยามคะช่วยหน่อยค่ะ
ว่าเป็นใครครับผมดาราสอ
ขอความจริงด้วยครับขอความจริงครับ
เดี๋ยวกันครับ
ไปแล้วพี่ จริงใจว่าถึงเวลาที่พี่ต้องสารภาพแล้วแหละ
พี่มายาไม่เอาพี่ไว้แน่
งั้น เราบอกพี่เกมกันก่อนดีไหมพี่ บางทีพี่เกมอาจจะมีวิธีช่วยคุยกับพี่มายาก็ได้นะ
อ้าวแล้วถ้าพี่เกมช่วยไม่ได้อ่ะ พี่มายาไล่พี่ออก พี่จะเอาเงินไหนไปใช้เขาอ่ะ โอ้ยไม่น่าทำเลยกู
แต่พี่คิดดูนะ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่พูดความจริงแล้วจู่ๆนักสืบพันทิปเขาไปค้นหลักฐานเจอว่าดาราสอเสือคือพี่อ่ะ พังแบบ แก้ตัวไม่ได้เลยนะพี่ บอกพี่เกมเถอะนะ
ฮัลโหลแม่ว่าไง ผมกำลังยุ่งอยู่อะ ฮะ บ้านเราจะโดนยึด
อืมนี่แกจำป้านงได้ไหม ป้านงที่เราเอาบ้านไปจำนองแกไว้อะตอนนี้แกตายแล้วแล้วลูกแกจะใช้เงินเขาจะขายบ้านเราแล้วอะ
แล้วเราทำอะไรได้บ้างป่ะแม่แบบขอยืดเวลาไปก่อนได้ป่ะ
เขาให้เวลาเราแค่สามเดือนแล้วสามเดือนแล้วแม่จะทำยังไงอะเนี่ยข้าวของจะขนย้ายไปอยู่ที่ไหนเราจะไปอยู่ไหนกันนะแล้วแม่จะทำยังไงดี
สามเดือน แม่ แม่ใจเย็นๆนะแม่ เดี๋ยวผมรีบหาเงินไปให้นะแม่ แม่ไม่ต้องร้องไห้นะ ผมรักแม่นะแม่
ที่พี่เรียกเรามาเนี่ย เพราะอยากรู้ว่าดาราสอนใช่สัตยาจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เออก็แค่นั้นแหละ
อะไรเนี่ย ต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอ
พวกแฟนคลับพี่ต้องสงสัยอะไรแน่ๆถึงเข้ามาด่าจริงใจเยอะขนาดเนี้ย
ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ย มีหนุ่มๆมาจีบบ้างยัง
ยังครับพี่
ให้พี่แนะนำให้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ตรงๆนะพี่ ถ้าพี่ยังชอบไอ้สัตยาอยู่อะ พี่ก็ไปหามันเลย ไม่ต้องมายุ่งกับผม
ใจฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่ให้รักไม่ให้รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยาก จะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อย หากว่าเธอรักใครสักคนเธอฝืนใจได้หรือเปล่า โอ้ ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อยได้ไหม เวลาเธอรักใคร เธอห้ามใจ หรือไม่ เธอ